สวัสดีซัน
สวัสดีครับ
เอ่อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ mod pack ที่มีชื่อว่า Pyramid Reload Reborn Reloaded
เดี๋ยวนะรีรี
Reloaded มันคุ้นๆว่าอีก mod หนึ่งจำไม่ได้ว่าอะไร
reload มันชื่อ mod ไม่ใช่เหรอ
เออเออเออ กำ โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้ครับ
ดี
ก็
ครับ
ก่อนอื่นผมขอสารภาพก่อนเลยนะครับว่า
ครับว่า
เมื่อตอนท้าย episode ที่แล้วเนี่ยผมคุณอาจจะเห็นผมนั่ง craft น้ำอยู่นะครับ
ครับใช่แล้วครับ
เอาน้ำกับถังเปล่ามา craft รวมกันในเครื่องนี้นะครับ แล้วก็เพื่อเอามาใส่
ใช่ครับ
fermenter ครับ แล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวว่า
ครับ เครื่องนี้
มันทำน้ำ infinity ได้ครับ นั่นแหละครับ
สารภาพบาป
สารภาพ
สารภาพความผิดของตัวเอง
เล่นเล่นมากี่ปีนะ <laughs> นึกไม่ออกอะ
จบแล้วจบละ เฮ้ยทุกคนผิดกันได้
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเพิ่งรู้ว่า cobblestone มันเข้าเครื่องนี้ได้
อ๋อเหรอ
เนี่ย
ก็เลยทุบเอตัวนี้ออกไปนะครับไอตัว
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ
cobble gen
ใช่ copper generator
โอ้โห
โอ้โห รู้ไหมทำไมพี่ต้องใส่ชุดเกราะ คือปกติถ้าเล่น
อ่า
mod pack เนี่ย ถ้าไม่ชิดไม่ก็อตเรียวเนี่ย พี่จะไม่ใส่เลย แต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ว่าไงเอ่ย
ด้านล่างน้ำมันเพียบเลยพี่ต้องไปทวงอาณานิคมพี่คืน เฮ้ยพี่ต้องไปทวงอาณานิคมพี่คืน
จริงจังวะเนี่ย จริงจังวะเนี่ย โอ้โห
จริงจังสิ จริงจังมาก ชิด just got real
โอเคครับ ก็ตอนนี้เรามาลองทำ biomass กันต่อดีกว่า ซึ่งเรามีหนึ่ง wheat หนึ่งชิ้นนะครับ ไม่ทำดีกว่าครับ เราเปลี่ยนใจมาทำ furnace ที่มันเร็วกว่าเดิม
Induction Furnace ป่ะ
ที่จริงเอา มันมีทางเลือกสองอันคือ furnace ของ Extra Utility กับ
โอ้
Iron Furnace ของ Industrial Craft
โอ้
เอา furnace นี้ไปนะ
เฮิร์ต
What
ฉันติดไฟ คนไฟลุก
คนมีไฟ สองพันสิบแปด โอ้ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
อ๋อ
ใจเย็นนะครับ
อ๋อ
สู้ๆครับ
อ๋อ
สู้ๆครับ พี่ทูทำได้
อยากจะสู้มากเลยตอนนี้
เรามา
โอ้โห
เรามาสร้าง furnace ดีกว่านะครับ ซึ่ง
ได้เลยครับ
โอ้โหมี
กูลงไปหมด
เดี๋ยวนะ ครับ Enderman ครับ คุณไปทำอะไรที่เกาะกลางครับ
เขาอยากไปเที่ยวบ้าง เขาก็อยากรู้ โอ้โห โอ้โห ทั้งซอมบี้ทั้งสไปเดอร์ โอเค
สู้ๆครับ ตอนนี้ครับผมจะมาทำ
ยังเหลือสไปเดอร์
furnace นะครับ เพราะว่า ผมจะทำพื้นเนี่ยนะครับ
ว่า
แล้วก็มันต้องเผาหินเยอะมากเลย แล้วมันช้า
จะบอกว่าถ้าเป็น induction furnace มันเอาไปส่งมัน quest ได้นะหนึ่งอัน
Induction Furnace ซึ่งมันต้องใช้
ใช่แล้ว
rubber นะครับ พลาสติก
อ๋อจบแล้ว
rubber <laughs> เออตอนแรกมันก็ดู
โอเค
มันก็ดูง่ายไง มันก็ไม่มีอะไรก็ copper copper กับเหล็ก
ใช
ปรากฏว่า
่
อ้าว ต้องใช้ Advanced Alloy ด้วยเหรอ อ๋ออ่า
อ้าว จบแล้
ต้องมีคอมเพรสเซอร์ด้วยเหรอ
ว
อ่า ต้องมีพลังงานไอ
จบแล้ว
ซี ด้วยนะครับ โอ้โห
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรกินแล้วครับตอนนี้
จริงๆ แล้วก็รอ biomass ต่อไป เผื่อจะอะไรมีอะไรดีขึ้น
จริงๆเราน่าจะทำอะไรบางอย่างได้เพิ่มกว่านี้นะเอ่อจะเดี๋ยวพี่จะลองทำไอตัวที่เรียกว่าแอค
ว่า
อะแอคคูเอะ
แอค
มัน
แอค แอค
เอ๊ะ
อะไรนะ แอค
เอ๊ะช่วยพี่ด้วย
Aqueous
Aqueous Accumulator เออ
เออ
ต้องประมาณนั้น ซึ่งมันจะช่วยดูดน้ำก็เดี๋ยวจะจะได้ดูดน้ำไปใส่ในเครื่องที่ทำไอ้อะไรนะไบโอแมส
ว้าว สุดยอดไปเลย
จะไปเลยเยี่ยมไปเลย
สุดยอดไปเลย
อยากจะบอกว่าตอนนี้หิวมาก ขอข้าวกินกัน
หิวกันทุกคน
ไม่น่าเชื่อว่าอยู่ใน mod pack แล้วเราจะอดอยากได้ขนาดนี้
<laughs> ปึ๊บนั่นนะ stick stick stick
Stick of Truth เคยเล่นเปล่า
what
Stick of Truth
ไม่เคย
พี่ก็ไม่เคยเล่น พี่ดูตาเอกเล่นเอา
อืม รู้สึก
โอ้
อันนี้ไม่ใช้งานอะไรก็ทุบทิ้งซะ
ครับ Iron Pick เป็นครั้งแรก ยินดีด้วย เย่
เย่ <laughs> ดีใจจังเลย
แบบนี้ก็ได้
ดีใจจังเลย ที่ผ่านมาใช้ clay pickaxe หมดเลย
ดีใจจังเลย
หรือเปล่า เออ ไม่ stone ด้วย
ก็ยังดีนะ มันแตกยาก
ใช่ ไม่เหมือนกับมันมี mod pack หนึ่งอะที่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ มั้งที่เป็น Expert Mode Skyblock สักอย่างหนึ่ง อันนั้นแบบ
อ่ะฮะ
Iron Pickaxe ใช้ได้ครั้งเดียวพัง
อ๋อ คุ้นคุ้นอะไรวะ
เหมือนบังคับเหมือนบังคับว่าต้องใช้เครื่องมือของ
จำไม่ได้
Tinker
ใช่ใช่หน้าตาลักษณะนี้มันเคยเกิดขึ้นในตัวอะไรวะ ตัว mod ของสกไอ้ Crash Landing เออ เหมือนกันเลย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ และไอ้แอคคูแอคคูนี่มันทำยังไงวะแป๊บนึง
ก็เอาน้ำไว้ข้างๆสองบล็อก
แบบขั้นแรกคือพี่ต้อง craft มันก่อน มีกระจกไหมจ๊ะ หรือเผาอยู่
เชิญเผาได้ตามสบายมี furnace ว่างอยู่
Furnace
พร้อมกับ ฐานให้ อยู่เอ้ยที่จริงเฟิร์นเออใช่ <laughs> ลืมไป
Furnace ไฟฟ้า
ลืมไปว่าสร้าง furnace ไฟฟ้าเสร็จแล้ว กำ
อึ๊บ
แบ
นี่แน่ iron gear สองอัน iron gear ฮึบฮึบหนึ่ง เอิ่ม สองอัน โอเค ตามด้วย device frame copper กับ tin ตินติน
ติน
รู้จักเรื่องตินตินป่ะ
ตินตินคุ้นคุ้น
ตินตินผจญภัย
แต่ไม่เคยดู คุ้นคุ้นแต่ไม่เคยดู
อืม
เรายัง
อืม
ทำพื้นไม่เสร็จนะครับ
พี่ว่าพี่เอา furnace มาเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง
ก็ดีนะ
สองอันไปเลย นี่เนี่ย
คือ มันจะดีกว่านี้มากๆถ้าเรามีท่อ
conduit อะไรพวกเนี้ยนะ
Flux Duct ซึ่งต้องใช้เลด ยังไม่มี
เลดเอาจากไหน
เลดก็เอาจาก Achievement Greenhouse Fan
พี่กำลังหาอะไรวะ อ้อ ถ่านหิน นี่แน่
ปัญหาคือเราไม่มีทอง
นี่แน่ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ เดี๋ยวพี่ไป ล่า pigment มาให้
พี่ทรูประจนภัย
ตูอีกแล้ว เดี๋ยวโยนของเก็บเข้ากล่องก่อนดีกว่า
ไหนๆเราก็มี watering can ครับซึ่งคราฟง่ายมากเลยอยู่ไหนวะ watering can
อยู่ในกล่องทางด้านขวา
โอเค เราก็จะไปจัดการ
นี่
คืออยากรู้ว่ามันได้จริงหรือเปล่าไอ
เอ่อ
ไอ
อะไรเหรอ
อ่า biomass
เอ่อ น้ำอีกถังหนึ่งไปไหน
หืมผมผมเอาไว้ในนั้นหมดเลย
อ๋ออยู่นี่ โอเค พี่ว่าพี่ทำนี้ดีกว่า น้ำ น้ำ infinity ตรงนี้ คือเก็บเอาไว้กันหาย
อืม
เอ๊ะ Portal The End Nether มันทางนี้ใช่ไหม ใช่แหละ
น่าจะลองสร้างพื้นไว้หน่อยจะได้ลงไปง่าย
อย่าปิดทางนะ เจอรานิโม มองเงยหน้าขึ้นมา อ้าวเฮ้ย บล็อกน้ำหาย
ๆ <laughs> อันนั้นก็แย่ไป
มีเครื่องอ่ะ
อันนั้นก็แย่ไป
<laughs> เดี๋ยวนะ เออ ถูกอันไหมเนี่ย อะ This is bedrock อยู่ดีๆก็มี bedrock ลอยกลางอากาศอยู่หนึ่งอัน
มันก็จะกวนๆหน่อย
อืม เฮ้ย ซัน
ครับ
นายกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมกำลังลองทำ biomass ดู
นายมี fluid tank ยัง
ไม่มี ตอนนี้คิดว่าจะใช้ bucket ส่งถ่าย
ทำได้ไหมอ่ะ
ดูดิ compost ใช้ dirt กับ wheat สี่อัน dirt กับ wheat สี่อัน อ่ะฮะ ได้ compost เออ ได้ทั้งสี่เนี่ย ปึ๊บ คิดว่าน่าจะได้สักหนึ่งถัง มั้ง พอเราได้สี่ compost ก็จะนานๆหน่อย อ้าว
เกิดไหมนะ
ทำไมเขาถึงบอกว่า missing liquid resource
เกิดไหมนะ
ต้องมี sapling ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ มันต้องมี rubber tree sapling ตรงนี้ด้วยเหรอ ฮะ
Rubber Tree Sapling ได้จากตัว Greenhouse Fan
ฮะ อ้าว เดี๋ยว sapling อะไรก็ได้ หรือเปล่า
หึ
ได้ sapling อะไรก็ได้
อะไรเหรอ เอาเหรอ
ใช่ใช่
อ๋ออัน sapling เราก็มีเยอะ แต่ปัญหาคืองี้ คืองี้ คืองี้คืองี้
คือ
ปัญหาคือพี่
คือ
cobblestone หมด โยนลงมาให้หน่อย
โยน เอาสัก stack หนึ่ง
แม่นแล้ว เอาแม่นๆนะ
เดี๋ยวจะส่งผ่านน้ำ
โยนลงให้มันตามน้ำมา ให้มันตามน้ำมา
ส่งผ่านน้ำ
ฮัลโหล
ลงละ โยนละ
อยู่ไหน
คงต้องรอสักแป๊บอะ มันน่าจะผ่านน้ำลงไป แต่ว่าไม่รู้มันจะโดนไหม
พี่สงสัยเอา เอฟ สาม บี ป่ะวะ บล็อกโชนปึ๊บไม่เห็นมีอะไร
เอ
ชิต
เราควรจะทำบันไดขึ้นมาจากข้างบนเอ้ยจากข้างล่างขึ้นมาไหม เอ๊ะเดี๋ยว
ก็จะเป็นการดีมากๆ
เห็นพี่ทรูอยู่ห่าง
เฮ้ยโยนลงมาได้เปล่า
ๆอืมเดี๋ยวนะ เล็งแป๊บ ถ้าตรงนี้น่าจะได้มั้ง เดี๋ยวลองอีกสัก stack stack หนึ่ง
เฮ้ยหินมันปั๊มได้อย่าไปเกรง
<laughs>
ขอด่วนด่วน
ปื๊ดตรงนี้
เอาแม่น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 
ขอให้โล ขอให้โดน ฟิว
ขอได้ขอโดน
ฟิว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
เกือบล่วง
เกือบตก
โอเค
เกือบล่วงเกือบล่วง
<laughs> เนื้อเกือบได้
สแต็กนี้น่าจะเพียงพอ
เป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
ยังไม่นึกยังไม่นึกถึงสภาพตอนว่าพี่ต้องไต่น้ำขึ้นกลับขึ้นอีก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ biomass มันสร้างง่ายมากเลยนี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ้าวเหรอ
เรา มันไม่ได้ใช้ compost เยอะขนาดนั้นอะ
อืม
เพราะตอนนี้ได้แล้ว น่าจะอย่าง คิดว่า คิดว่าน่าจะใช้ได้สักประมาณ เดี๋ยวนะ อ่า คือท่านสามสองถังครึ่งได้ขนาดนี้ งั้นก็ น่าจะพอนะ ไม่น่าจะต้องใช้อะไรเยอะขนาดนั้น
พี่สงสัยว่าทำไมพิกแมนมันไม่เกิด
ใน Nether หรือเปล่า
อ๋อเกิดแล้วนี่ไง
Nether หรือว่าที่นี่
Nether Nether Nether
โอเค ก็ต้องสร้างพื้นที่ใหญ่ๆไกลๆหน่อย
ใช่แล้ว อืมอย่างนี้แล้วกัน
ทีนี้ ทีนี้เราก็จะ craft ถัง ดูซิมีถังอะไรให้เราใช้บ้าง
อืมฮึ
ถ้าเป็นถังของ thermal น่าจะโอเคมั้ง
ฟูดแทงปะ
ใช่แทงเฉยๆอ่ะ เอ้ย portable tank
อ๋อ
แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องใช้ท่อไหม
ปัญหา โอ้กูฉลาดมากสั้น
ครับ
พี่ไม่มีไม้ไม่มี pickaxe ขอ supply drop หน่อย
<laughs> โอเคครับ
ขอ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 ไม้แล้วก็ขอ cobblestone ก็พอ
ขอไม้กับ cobblestone
ใช่
เนื้อว่าจะโยน pickaxe ลงไปให้ ไม้ ก็จะเขียมๆหน่อย แล้วก็ cobblestone
แม่นแล้ว อยู่นี่
มองไม่เห็น แต่เราก็จะโยนลงไป
โยนแบบกด Q รัวๆก็ได้นะจริงๆ
ฟิว ฟิว
อ่าเข้ามือพอดีเลย thank you
อ่า เห็นละ มันนิ่งๆ มองไม่เห็น
นั่นแหละครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ลืมทุกอย่างทิ้งทุกอย่างเอาไว้ วาง cobblestone แล้วไม่สามารถขุดออกมาได้ ฉลาดล้ำโลก
ชาติโลก
Server is start back up เลยเริ่มสงสัยแล้วว่า Pigman นี่มันไต่บันไดได้ปะ
Pigman ไต่บันไดได้ไหม ก็อาจจะได้
อือหือ
มั้งอันนี้
คิดหนักละ
อันนี้คือเดา
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวลองดู นี่ไง
เราก็จะมาลุ้นกันว่า Biomass ได้จริงไหม
เราก็จะมาลุ้นกันว่า Pigman มึงจะเกิดไหม
ปึ๊บ ปึ๊ด อ่า มันควรจะขึ้นมา สองพัน เฮ้อ โอเค
ปริมาณ สองพัน
ใช่ สองพัน millibucket
อะไรนะ millibucket
โอเค ก็เหลืออีก สี่สิบแปด สี่สิบแปด ถัง
โอเค
ได้ละ เริ่มละ ได้อยู่ แต่เราควร
คือเพิ่งได้ gold nugget แค่ชิ้นเดียวเอง
เออ แล้ว Aqueous Accumulator ของพี่เป็นไงบ้าง
อ๋อ เห็นว่าอยากได้ทองก่อนก็เลย
อ๋อ
แวะมา ทำตรงนี้ก่อน
ก็ได้ได้ได้ ไม่เป็นไร
คือแบบ มันไม่เกิดเลยอะจริงจังอะ
กรัม ก็
จริงจังเกมมิ่ง
อาจจะต้องทำใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ยืนห่างไกลๆ แล้วก็ตีมันสักทีหนึ่ง
lighting ศูนย์มันก็เกิดปะ
มันที่จริงมัน lighting เท่าไหร่ก็ได้อะหรือเปล่า
เออ
คุณคุณว่างั้น
มัน เกิดทุกความสว่าง ไม่ใช่ รู้สึก Pigman จะไม่เกิดในจุดที่สว่าง
อ๋อ
ปักไฟแล้วมันไม่เกิดรู้สึกอย่างนั้น
อืม
ปัญหาคือ
คือ
ทำไมมันเกิดวะ มันเกิดแล้ว มันเกิดตัวเดียวด้วย น่ารักจัง ฮัลโหล ตีมันมาก่อน รีบปีนบันไดขึ้น นี่ อัจฉริยะ
ต้นไม้น่ารำคาญมาก
เฮ้ ได้ซันเฟอร์จากพิกแมนด้วย
ว้าว
จะทำอะไรนะ
สุดยอดไปเลย
ใช้ทำอะไรนะ สมมุตินะ และถ้ามันจริงนะ มันเป็นอะไรที่ฮามาก
ตอนนี้กี่นาทีเนี่ย
คือปักทอชไว้หนึ่งอัน อะไรนะ
กี่นาทีเนี่ย
สิบเก้า
โอเค
พี่กำลังรอพิกแมนอย่างแบบ
อ้าววัวเกิดแล้ววัวเกิดแล้ว
เจ๋งมากรีดนม
วัวเกิดแล้ว
รีดนมได้แล้ว
วัวเกิดแล้วสุดยอด
จะตามฉันมา แม่งเกิดทีละตัว น่ารักจัง แล้วมันไม่เรียกพวกด้วย และนักเก็ตไม่ได้ drop ทุกตัว
ครัม
ซัน พี่จะบอกว่าพี่วาง torch ไปหนึ่งอันแล้วพิกแมนมันเกิด
ก็แสดงว่ามันน่าจะเกิดทุกสถานการณ์หรือเปล่า
พี่เริ่มสงสัยแล้วว่ามันต้องการความสว่างในการเกิด
อื
ว้าว
มถ้าทำไบโอมาสไปเรื่อยอาจจะน่าเบื่อเกินไป
ปึ๊บ นั่น เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย โกนโกนักเก็ตตกไปแล้ว
อ่ะเฮ้ยขอแค่
เศร้าเลย
ขอแค่เก้าแล้วก็มาปั๊มต่อ
เก้าโกนักเก็ตอะนะ
ใช่แล้วก็มาปั๊มต่อ
ไอเดียดี ลืมไปแล้วเนี่ยว่า mod นี้มันโกงแค่ไหน
อารมณ์ประมาณว่าแบบเออเมื่อสมัยก่อนมันจะมี mod อะไรอะไอที่ equivalent exchange อะอันนี้ mod นี้ก็น่าจะคล้ายๆกันอะหรือเปล่า
เอาจริงๆไม่เคยเล่นตัวนั้นเหมือนกันนะ Equivalent Exchange ไอ้ที่ว่ามันมีเป็นลูกไฟที่แบบทุบบล็อกแบบเป็นเก้าคูณเก้าอะไรเงี้ยนะ
วัว เออไม่เคยเล่นตอนนั้นเหมือนกันคือเล่น Minecraft ตอนแรกก็หนึ่งจุดหกแล้วอะ
ตีแล้ววิ่ง พี่ก็เล่น Minecraft ครั้งแรกก็ประมาณ หนึ่งจุดหก แล้วก็ ตอนช่วงสมัยมีเตียงใหม่ๆเลยอะ
เตียงของผมนี่
เบต้า เบต้า
ผมนี่หกหนึ่งจุดหกแบบหนึ่งจุดหกจริงๆไม่ใช่เบต้า
อ๋ออ๋อ Official นะ
อืม
บนโลกนี้ยังมีใครเล่นเบต้าอยู่บ้าง ไม่ไม่มีแล้ว
เออคนเล่นสมัยนั้นยังอยู่อีกไหม
โอ้ แต่เคยได้ยินอยู่นะจำไม่ได้ว่ามันอยู่ใน mod pack อะไรไอตัว equivalent ไอการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเนี่ย
อือฮึ
แต่มันก็ไม่ได้มีวงแหวนเวทแบบไอ Full Metal Alchemist นะ
อืม
คุณ ต้องเกิดทีละตัวเสียดายจังเสียเวลาจัง
เสียเวลาจัง
อุ้ยเซิร์ฟ lag เมื่อกี้ โอ้โห แบบ drop ด้วยความเร็วสูงมาก
พิกแมนน่ะเหรอ
nugget คือ pigman นอกจากเกิดช้าแล้ว มันยัง drop nugget แบบ เปอร์เซ็นต์น้อยมากๆด้วย
แย่ละ ก็ต้อง
ตอนนี้อุ๊
ก็ต้องสู้ต่อไป
คิวได้ nugget มาสี่อันอย่างเงี้ย
โอ้โห ถ้ามันมี Ender Chest
ทำไมเหรอ
ถ้ามี Ender Chest ก็
สามารถส่งขึ้นมาได้เลยอย่างเร็วไว
เออส่งขึ้นมาเลย อะไรอย่างงี้
แต่นี้พี่ต้องรอปีนขึ้นอีก
อืม ตอนนี้พื้นของเราก็ ยังไม่ดูดีขนาดนั้น
ยังไม่ได้ดูดีขนาดนั้น พื้นของเราไม่ได้ดูดีขนาดนั้นหรอกนะ
What
เหมือนไอ้นี่ไงเรื่องอะไรวะ น้องสาวฉันไม่ได้น่ารักขนาดนั้นหรอกนะ
เรื่องอะไรวะ
การ์ตูนเนี่ย
พอดีดูแต่ดิสนีย์หรือเปล่า <laughs> มันดิสนีย์หรือเปล่า
ดูดิสนีย์กับ
<laughs> สายดิสนีย์
เปิด เปิดโดจินดิสนีย์แป๊บ ว้าว
อืม What
แก๊ส
อ๋อ
โอ้ my god
เป็นไงบ้าง
จริงๆมันยังไงเนี่ย น่าจะไม่มีอนาคต
เออลืมไปเลย
โอ้โห เต็มหน้าเต็มตา
ลืมไปเลยว่าเคยมีแคส
โอ้โห ไม่น่าเลยครับ
แย่ละ
Return the sender สิโว้ย
แย่ละลำบากละ
ลำบากแล้วเนี่ยจริงๆ คือไม่น่าเลย ตูมันไม่ยิงแล้วอะ โอเค วางบล็อกไว้หนึ่งอันป้องกันแก๊สเกิด
ปั๊บปั๊บ
โอ้
เป็นไงบ้าง
โอ้ เจอ คือลูกบอลแก๊สมันยิงออกมัน อ่ะ อุ๊ย แล้วทีเนี้ยพี่ก็ดัน เอ้ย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  พี่ก็ดันตีลูกบอลแก๊สสะท้อนกลับไปโดนพิกแมน
แล้วแล้วเป็นไง
อะ
drop nugget
วิ่งหนีแทบไม่ทัน
อ๋อ อ๋อพิกแมนตาม
ใช่
ระดับพี่ทรูแล้วระดับเทพทรู
ยังขาดนักเก็ตอีกหนึ่งอันและแก๊สก็ despawn ไปแล้ว yes
ระดับเทพทรูแล้ว
มีคนชอบถามพี่เป็นอะไรกับ ทูมันนี่หรือเปล่าบอกไม่ใช่ เด็กเกียร์เขาถามพี่ทู ขอทูมันนี่ ไม่มี
<laughs> พี่ไม่ได้ขาย มีไก่นะครับ
เขาไม่ได้จ่าย
มีไก่มาใหม่นะครับ
สุดยอดเฮ้ยอย่าดันกันตกสิ พิกแมนหนู แย่จริงเลย ตีจะแตกกระจายมาก
จึบจึบจึบ
อยากจะบอกว่าเห็น Golden Nugget อันที่เก้าแล้ว
เก้าเก้าสุดยอด สุดยอดไปเลย
เฮ้ย เสร็จแล้วขึ้นไปแล้วกำลังไป
สุดยอดไปเลย มาปั๊มต่อเร็ว
Gold Nugget is เอ้ย incoming
What โอเค นึกว่าเซิร์ฟแหลก
พี่กำลังไอ้นี่ไง ย้ายมา Overworld
อือฮึอือฮึ
I'm coming in hot
มีอะไรอีกที่ควรจะปั๊ม
ปั๊มปั๊มกูเดเด
copper ง่าย ปั๊มเข้าไป
ปั๊มเข้าไป ซันเฟอร์ปั๊มได้ปะ
ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะ
ซันเฟอร์ใช้ทำอะไรวะ มีประโยชน์ไหม
น่าจะปั๊มไม่ได้มั้ง ซัลเฟอร์เอาไว้ เป็นส่วนประกอบในการ craft ของอีกหลายๆอย่าง อย่างเช่น
เช่น
pyrotheum
เอ่อ <laughs> นึกไม่ออกอะไร
ไอที่เป็นเหมือนเป็นผงไฟของ thermal
อ๋อ pyrotheum นึกออกละอ๋อ นี่ครับ gold nugget ขออนุญาตเอา copper ออกก่อนได้ไหม
ได้
Thank you
ดื้อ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 อ่านันแนนนันแนน สุดยอดไปเลย
มาแล้ว
มาแล้ว เราอยู่รอดแล้ว
เรารอดตายแล้ว
เราก็จะพัก
ทองมาแล้ว ทำอะไรต่อ
เราก็จะพักจาก biomass สักแป๊บหนึ่ง
อยากจะบอกว่าพืชผลเต็มเลย และเราอยากจะบอกว่า หมดเวลาสำหรับ
ว้า
episode นี้ซะแล้ว
แม่น่าเสียดาย
เดี๋ยว craft ไอ้นี่ไอ้ไอ้ที่จะ craft นั่นใช้เวลา craft นานไหม craft ก่อนปิด episode เลย
ไอเนี่ย Greenhouse
ใช่
มันต้องใช้ Thermionic Fabricator
โอ้งั้นเดี๋ยวเรา
ซึ่ง ค่อยไว้
ซึ่ง
episode หน้าแล้วกัน
ได้เลยครับผม
แล้วสว่างระหว่าง episode นี้เดี๋ยวผมจะปั๊ม biomass เยอะๆแล้วนะครับ
ได้เลย
ตอนนี้ก็น่าจะอีก
อ่ะ
สามสิบ ถัง
สู้ๆและสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เจอกันคลิปหน้า เอฟ สาม บี บอกว่าอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ